ขอบคุณเสียงปรบมือครับ และท่านนายกเหล่ากาชาดมาในชุดผ้าย้อมครามประยุกต์ใช่ไหมครับพี่อาครับเป็นชุดราตรี
ค่ะประยุกต์นะคะสวยงามมากนะคะ
เป็นชุดไทยได้ด้วย
สำหรับเสื้อของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนั้นเป็นผ้าย้อมครามผสมกับสีธรรมชาติที่เป็นเปลือกไม้ด้วยนะคะจะเห็นว่าไม่ได้มีสีครามอย่างเดียว
เปลือกไม้ เป็น
ทำให้ดูเด่นสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
โอ้โหขอบคุณนะครับขอบคุณเสียงปรบมือนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านพัฒนาการจังหวัดนะครับ
ท่านพัฒนาการจังหวัดสกลนครนะคะท่านสิทธชัยรังสิกันภูมิ
และ
และภริยาของท่านนะคะคุณประภาพรรังสิกันภูมินะคะ ได้รับเกียรติมอบดอกไม้ให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ของท่านผู้ว่าเมื่อสักครู่ไม่มีช่อดอกไม้กับตอนที่มีช่อดอกไม้เป็นอย่างไรครับ เก็บภาพให้ดีนะครับเรามีการบันทึกภาพบันทึกเทปวิดีโอด้วยนะครับเทปโทรทัศน์ด้วยเพื่อนำเสนอให้ท่านที่เดินแบบวันนี้ได้สั่งจองกันนะครับ
ตากับชุดใหญ่นะคะ คู่ต่อไปค่ะท่านสิทธชัยรังสิกันภูมินะคะพัฒนาการจังหวัดสกลนครในชุด เสื้อนะคะแจ็คเก็ตสูทจากผ้าย้อมครามลายขัดพื้นฐานย้อมด้วยครามและสีจากเปลือก ต้นไม้นะคะมาพร้อมกับคุณประภาพร
มือหนักๆให้กับท่านผู้ว่าและท่านนายกเหล่ากาชาดดังๆอีกครั้งหนึ่งครับเหน็ดเหนื่อยนะครับเหนื่อยมากกับการทำหน้าที่พ่อเมืองนะครับการดูแลพี่น้องประชาชนการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็เหน็ดเหนื่อยกับการจัดงานรวมน้ำใจไทยสกลร่วมมือกับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนครนะครับเพื่อต้องการนำรายได้ในการจัดงานครั้งนี้ไปช่วยเหลือกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนขอเรียนเชิญทั้งสองท่านครับมอบช่อดอกไม้เป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านได้ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนต่อไปครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ เชิญท่านผู้ว่าที่ด้านหน้าเวทีครั้งหนึ่งครับเชิญท่านผู้ว่าและท่านนายกเหล่ากาชาดอยู่ด้านหน้าเวทีครับรอที่ข้างหน้าเลยนะครับ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้จะเป็นชุด
และ
finale แล้วนะคะ
คุณสมบูรณ์อึงอารีและคุณทิพรัตน์อึงอารีนะครับ ขอสาวดนตรีมาเลยครับเป็น finale ชุดสุดท้ายแล้วนะครับกับชุด แฟชั่นผ้าย้อมครามชุดของท่าน
เป็นชุด finale นะคะทุกชุดที่เดินตั้งแต่รอบแรกจนถึงท่านผู้สุดท้ายนะคะจะเดินขึ้นมาให้ชมค่ะ
เชิญผู้เดินแบบทุกท่านบนเวทีนะครับของท่านรองไกรลาศนั้นเป็นผ้าย้อมครามที่ทอเป็นผ้ายีนนะครับจากบ้านพันนาตำบลพันนาอำเภอสว่างแดนดินสวยงามโดยร่วมใจนี่คือความรักความสามัคคีของชาวสกลนครนะครับหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้กลนครนะครับ
วันนี้ธีมของ คาวบอยเยอะมากนะคะวันนี้เพราะว่าท่านผู้บังคับการตำรวจนะคะ
อย่างครับงานวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆการมีส่วนร่วมขอบคุณกลุ่มผู้ผลิตกลุ่มวิสาหกิจผ้าครามจังหวัดสกลนครกลุ่มผู้ผลิตทุกๆกลุ่มนะครับรวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านผู้นำองค์กรภาคเอกชนท่านผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งทุกๆบริษัทห้างร้านนะครับขอบคุณซอนะครับ ขอบคุณภาคเอกชนขอบคุณภาครัฐนะครับท่านประธาน
นี้ยังมีฉันอยู่ พร้อมจะดูแลหัวใจ หากมรสุม จะทำเธอหากมีวันไหน ที่เธอไปไกลจากฉัน ในหัว
จำนะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์นะโอ้มาถึงผู้ต่อไปครับคุณวัชรินทร์ศรีถาพรทนายความจากอำเภอวานรนิวาสนะครับ พร้อมกับ คุณจุฑามาศอัครหศรีนะครับประธานกพสออำเภอพนัสนิคมนะครับ คุณวัชรินทร์ศรีถาพรมาในเสื้อผ้าย้อมครามลายสะเก็ดธรรมกลุ่มทอผ้าบ้านก่อตำบลหนองสนมอำเภอวานรนิวาสนะครับตัดเย็บที่ร้านคุณติ๋มอำเภอวานรนิวาสส่วนคุณจุฑามาศ ท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับและขอบคุณกลุ่มผู้ผลิตด้วยนะครับปีหน้าขอความร่วมมืออีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะผมคุยกับท่านดร.สุพงษ์เมื่อสักครู่นะครับท่านบอกว่าเราจะจัดคอลเลกชันนี้นอกเทศกาลอีกครั้งหนึ่งส่วนจะเป็นที่ใดเดี๋ยวเราจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของคอลเลกชัน Blue Flower
Blue Flower and Blue Leaves ค่ะ
Leaf นะครับ Leaf
ใบไม้ดอกไม้นะคะ
เลยนะครับ สวยงามผ่านไปนะครับเห็นไหมฮะเสื้อเชิ้ตนะครับลายสก๊อตเอาผ้าย้อมครามมาประดับ Blue Leaf ไปแล้วนะครับ มาถึงชุดนี้
เป็นชุดกิติมศักดิ์ค่ะ ชุดที่สองนะคะ
ชุดที่สองชุดนี้ตระการตาเป็นอย่างยิ่งท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกๆท่านครับผมขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งครับขอเสียงปรบมืออันทรงเกียรติของท่านต้อนรับ
คุณจิรพรสวมใส่นะคะ ตอนซื้อนะคะดูเป็นผ้าธรรมดาธรรมดานะคะเป็นผ้าเหมือนมัดหมี่ธรรมดาพอมาออกแบบตัดเย็บนะคะประยุกต์เข้ากับ
ใช่ไหมฮะ
ผ้าลูกไม้แล้วสวยมากนะคะปักแต่งเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะคะ สลับลายขิดคู่กับภริยาของท่านนะคะคุณทิพรัตน์ อึงอารีค่ะ
สวยงามนะครับสมวัยสมฐานะดู action เนี่ยบอกว่าอันน่าไม่ธรรมดานะครับรอซ้อนนะครับเนี่ยครับรอซ้อนด้วยครับ ผู้นี้ไม่ใช่ใครอื่นไกลครับสั่งตรงจากศรีสะเกษครับท่านไกรราชแก้วดี มาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครท่านไกรราชแก้วดีครับมาในชุดทำงานชุดนี้สั่งทำพิเศษหมัดๆจากพันนานิคมมาพร้อมกับท่านนายอำเภอโคกศรีสุพรรณครับท่านนายอำเภอธำรงศักดิ์มานะกุลเป็นชุดสูทนะครับแหล่งผลิตเนี่ยอยู่ที่อำเภอพรรณานิคมนะครับเป็นชุดสูทคลาสสิก ตัดที่ร้านสูทคลาสสิกเซียนต่อไปนะ
ใช่ค่ะก็ตอนนี้เรากำลังรอผลการประกาศดาวอยู่นะคะในการคัดสรร ผู้ต่อไปค่ะคุณชุติมาเพชรสังนะคะ หัวหน้าการเงินธนาคารธกส.สาขาสกลนครค่ะมาในชุดราตรีลายมัดหมี่นะคะเป็นผ้าจากบ้านดอนกอยและคุณอุดมพรเครือคำ หัวหน้าการเงินธนาคารธกส.สำนักงานจังหวัดสกลนครค่ะชุดราตรีลายสก๊อตนะคะพร้อมทั้งเด็กหญิงยานิสาเพชรสังนะคะนักเรียนอนุบาลสกลนครนะคะซึ่งเป็นบุตรีของคุณชุติมาเพชรสังตอนนี้ เรียนอยู่ชั้นป .5/4 ค่ะ
มีทับนะครับเดี๋ยวนี้มีทับ
หมวกของน้องยานิสาน่ารักจังเลยนะ
สวยนะครับ เห็นไหมฮะเด็กๆใส่ก็ดูน่ารักไปอีกแบบหนึ่งดูสดใสนะครับใครมีลูกสาวตัดให้ลูกสาวใส่นะครับใครมีลูกชายตัดให้ลูกชายใส่แต่ใครมีลูกเป็นกระเทยก็ ดูแลกันให้ดีนะครับ